ผลิตภัณฑ์ฝอยทองมีจุดเริ่มต้นมาจากเดิมทีได้ทำรับประทานกันภายในครัวเรือน ต่อมาเห็นว่าน่าจะสามารถสร้างอาชีพได้ จึงได้คิดริเริ่มที่จะทำขาย โดยมีการปรับปรุงแต่งรสชาติให้กลมกล่อมและได้มาตรฐาน จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ฝอยทองเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่มีรสชาติถูกปากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
ฝอยทองครูเสาวลักษณ์นะครับ จุดเด่นของฝอยทองเนี่ยคือของเรานะฮะจะใช้ เลือก เลือกไข่ที่มีคุณภาพ แล้วก็ รสมันจะไม่หวานจัด เราจะไม่ ผสม สีอะไรเลยในขนมนะฮะรสจะไม่หวานจัดเป็นเป็นจุดเด่น ซึ่งทำให้ลูกค้า ชอบรับทานมาก ทำรายได้ให้กับครอบครัว ก็เดือนหนึ่งก็ได้พอสมควรได้พอสมควรนะฮะ ทำให้ เราอยู่อยู่ได้อย่างสบาย ที่วางจำหน่ายเนี่ยคือเราเราไม่มีหน้าร้านนะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะเป็นลูกค้าประจำจะโทรมาสั่งแล้วก็จะมารับที่บ้าน มีวางตามร้าน อาหารอยู่สักประมาณ สามสี่ ที่แถวพระรามสอง
ชื่อได้เลยครับ
ร้านเจเล้งแล้วก็ร้านคอช้างนะฮะ
ด้วยความใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต อีกทั้งยังมีความเป็นมาตรฐานเรื่องความสะอาดเป็นที่หนึ่ง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ฝอยทองเป็นสินค้าที่น่าเป็นของฝากอย่างมาก สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหกทับสาม แขวงวัดท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ จังหวัดกรุงเทพ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เก้า แปด เก้า แปด ห้า ติดต่อคุณสงบศึกประชาบาล